หก สาเหตุหลักที่แอร์ตัดบ่อยทั้งๆที่ห้องยังอุ่นอยู่ หนึ่ง แอร์เสีย อาจเกิดจากแอร์หมดอายุการใช้งาน ในกรณีนี้อาจจะให้ช่างแอร์ที่มีประสบการณ์ เข้ามาตรวจสอบดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขยังไงบ้าง สอง แอร์สกปรก หากไม่ได้ล้างแอร์เป็นเวลานาน ฝุ่นละอองหรือคราบสกปรกต่างๆ สามารถเข้าไปอุดตันตัวกรอง จนแอร์ทำงานหนัก สาม ขนาด บี ที ยู หากห้องมีขนาดเล็ก แต่มี บี ที ยู ที่ใหญ่เกินไป จะทำให้แอร์ปล่อยความเย็นเร็ว จึงตัดการทำงานเร็วตามไปด้วย หากพบปัญหาดังกล่าวสามารถแก้ไขได้ง่าย คือการตั้งอุณหภูมิให้ต่ำลง เช่น ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา สี่ เซ็นเซอร์แอร์เสีย หากเซ็นเซอร์แอร์เสียจะมีการผิดพลาดในการอ่านอุณหภูมิห้อง เพราะระบบการทำงานของแอร์จะอ่านค่าอุณหภูมิห้องที่ตั้งค่าไว้ เช่น ยี่สิบสี่ องศา แต่อุณหภูมิห้องอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศา ห้า พัดลมคอยล์เย็นเกินไป หากอุณหภูมิภายนอกไม่ได้มีอากาศร้อนมาก แต่เปิดคำสั่งแอร์ด้วยแรงพัดลมต่ำ จะทำให้อุณหภูมิพัดลมคอยล์เย็นเกินไป จึงเป็นน้ำแข็งบริเวณคอยล์ ระบบแอร์จึงตัดอัตโนมัติ เพื่อป้องกันความผิดพลาดของระบบต่างๆ หก ใส่น้ำยาแอร์เยอะมากเกินไป หากใส่น้ำยาแอร์เพื่อแก้ปัญหาแอร์เย็นช้าหรือแอร์ไม่เย็นในปริมาณที่มากเกินไป จะทำให้เกิดแรงดันจนคอมเพรสเซอร์แอร์หยุดทำงาน